ผมเช็คข่าวมาเนี่ยท่านเชื่อไหมผมไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ผมเช็คข่าวมาจากในรัฐบาลจริงครับ เขาบอกว่าจนถึงเวลานี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังไม่มีความคิดจะยุบสภาหรือลาออกหรือแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยนะครับท่านจะเชื่อไหมครับที่ได้ยินแบบนี้
มันเป็นโรคจิต
ผมได้ยินผมไม่น่าเชื่อครับหัวค่ำผมเช็คข่าวเข้าไป ผมมีแหล่งข่าวครับ ตรงกันนะ ผมถามว่าเฮ้ยนายกจะยุบไหมไม่มีเลยไม่มีความคิด ลาออกไหมวะไม่มีเลยแสดงความรับผิดชอบไหมก็ไม่เห็นเฉยๆผมได้ยินแบบนี้นี่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี่บ้าหรืออำมหิตผิดมนุษย์กันแน่นะครับมันสองอย่าง
อืม
คือคนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่มีความคิดจะแสดงความรับผิดชอบ ยังไม่มีความคิด ที่จะตัดสินใจทางการเมืองนี่ผมว่าเหลือเกินเลยนะ แล้วประกอบกับว่า ผมมาฟังไอ้โฆษกไก่อูแถลงเนี่ยก็เห็นจะจริงนะ ท่านรู้ไหมครับพันเอกสรรเสริญแถลงมาตรการจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้จะยิงทีละนัดไม่ยิงเป็นชุดแล้วตบท้ายว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้ดำเนินการอย่างเต็มที่ท่านดูครับ
อืม
แล้วเวลานี้ โรงพยาบาลรักษากันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ แล้วพี่น้องเราจากต่างจังหวัดเขาก็จะมากันอีกนะครับ แต่ผมจะบอกเวทีไม่ต้องประกาศแล้ว ว่าจังหวัดไหนมาเมื่อไหร่ยังไงไม่ต้องประกาศเห็นใจพี่น้องเรามายากครับ ฝ่ายตะวันออกเนี่ยเห็นว่ามาแล้วก็ตำรวจทหารไปสกัดแล้วก็มียิงแก๊สน้ำตายิงอะไรกระเจิดกระเจิงไปหมดน่าเห็นใจ ทัพอีสานถูกกักอยู่ปากช่องตั้งนานครับ ภาคเหนือไปถูกกักอยู่ที่ชัยนาท อย่างเงี้ยครับสิ่งที่เขาทำกับประชาชน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องประกาศนะครับว่าทัพจากจังหวัดไหนจะมาช่วยจะมาเมื่อไหร่ยังไงใดๆเอาว่ามาถึงเห็นที่นี่เป็นอันว่าใช้ได้หัวใจเดียวกันมาสู้ด้วยกันแล้วก็แล้วกัน วันนี้โดยสถานการณ์ครับ คนมาถามผมว่าในฐานะที่ชอบวิเคราะห์สถานการณ์ให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่า เราได้เปรียบหรือเสียเปรียบยังไง พี่น้องครับ ผมเรียนจริงตรงๆว่าผมพูดยาก ถามว่าทำไมพูดยาก คือมันมีพี่น้องเราบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แล้วจะให้ผมพูดว่าได้เปรียบเสียเปรียบยังไง ผมไม่อยากจะพูด เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ชีวิตเลือดเนื้อพี่น้องเรา แลกกับความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง ไม่ใช่ ไม่ใช่เช่นนั้น แต่ ถ้าจะให้พูดกันจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า สถานการณ์ มันเริ่ม เปลี่ยน มาเป็นข้างเรา
อืม
หลังจากเหตุการณ์โรงพยาบาลจุฬาต้องยอมรับนะครับ ว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยคะแนนเราตามคือคือเราเมาหมัดครับ เราเมาหมัดจุฬาอยู่สักสองยกได้
อืม
จนหมอพรทิพย์มาแถลงว่ายิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จากตึกจุฬาเนี่ยอาการก็ทุเลาลง แต่ก็ถือว่า อาการเมาหมัดจากจุฬาเนี่ย ยังติดตัวเราอยู่ครับ แต่เราเริ่มกระเตื้องขึ้นตอนไหนท่านรู้ไหม ผมพูดกับคนบางคนกับพรรคพวกบางคนนะ ว่า อภิสิทธิ์ แพ้เราแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่ผมได้ข่าวว่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสั่งตัดน้ำตัดไฟ
อืม
ตัดโทรศัพท์บริเวณราชประสงค์
อืม
ท่านจำคืนนั้นได้ไหมครับ คืนที่ผมขึ้นมาปราศัยบนเวที ว่าเมื่อไรจะตัด เพราะผมใช้ไฟหัวจ่าย และหัวจ่ายเป็นพวกเดียวเราก็สีแดงนี่ กลางวันวันนั้นนะครับผมบอกพรรคพวกไว้ว่า อภิสิทธิ์แพ้เราแล้ว เขาถามผมอดีตรัฐมนตรีใช่ไหมครับพรรคพวกเนี่ย เขาถามผมว่า ทำไมคิดอย่างนั้น ผมบอกว่าประการที่หนึ่ง มันตัดไฟไม่ได้ แต่ว่าประการคืนนี้ผมดูมืดไปหมดแล้ว มันคงตัดได้แล้วมั้งครับ แต่ท่านเชื่อผม ตัดได้ไม่ยาวอะ ก็เลยสรุปว่ายังไงมันก็ตัดไม่ได้เพราะคนก็เดือดร้อนกัน แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ว่าคนก็อยู่บ้านนะส่วนใหญ่ แล้วบ้านละแวกนี้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อย่าหาว่าวันหยุดสถานทูตปิดทำงานแล้วคนที่อยู่บ้านอยู่อะไรต่างๆนานาร้านรวงต่างๆเขาก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟ ผมบอกว่าเขาตัดไฟไม่ได้สองตัดโทรศัพท์ก็ทำยากทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อประกาศว่าจะทำแล้วทำไม่ได้รัฐบาลก็จะสูญเสียความชอบธรรม ก็จะเริ่มมีแรงเหวี่ยง
อืม
คะแนนกลับมาที่เรา
อืม
และผมยังมองต่อไปนะครับว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะความเป็นเด็กความไร้วุฒิภาวะ เมื่อทำไม่ได้เนี่ยจะรู้สึกเสียหน้า
ใช่
พอรู้สึกเสียหน้าก็จะเริ่มลงมือใช้กำลังกับเราอีก
อืม
พอใช้กำลังกับเราอีกโลกก็จะหันมามองเราด้วยความเห็นใจและเข้าใจอีกเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านจะแลเห็นว่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะท่านสังเกตดูเถอะครับเวลาตัดสินใจจะใช้กำลังกับเรา ส่วนใหญ่เนี่ยมีเรื่องไม่พอใจเรามาก่อนทั้งนั้น
อืม
เช่น ก่อนที่จะลงมือกับเราวันที่สิบเมษายนเนี่ยเขาไม่พอใจเรื่องที่เราไปลาดหลุมแก้ว
อื
พอไปลาดหลุมแก้วไปเปิดสัญญาณ People Channel ท่านจำวันนั้นได้ไหมครับ พอเปิดสัญญาณ People Channel ปั๊บอภิสิทธิ์มาแถลงเลยวันที่เก้าเมษายนบอกว่าเราเจ็บปวดกับเรื่องนี้ เราจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเรารู้สึกเสียหน้าอะไรก็ว่าไปออกมาแถลงด้วยความไม่พอใจ พอไม่พอใจปั๊บวันรุ่งขึ้นสั่งทหารใช้กำลังเลย นี่คือตัวอภิสิทธิ์ วันที่ยี่สิบแปด ที่เราไปตลาดไทยเหมือนกันวันที่ยี่สิบเจ็ดอภิสิทธิ์ก็บอกว่าออกมาไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่พอใจลงมือสลาย เที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะ คืออยู่ๆก็ไปประกาศเอง ว่า จะตัดน้ำตัดไฟถามว่าทำไมจะตัดน้ำตัดไฟเพราะไม่พอใจคนเสื้อแดง ที่คนเสื้อแดงบอกให้สุเทพเทือกสุบรรณไปมอบตัวตามกระบวนการยุติธรรม ไม่พอใจพอไม่พอใจก็บอกเลิกวันเลือกตั้งแล้วโมโหประกาศตัดน้ำตัดไฟพอตัดไม่ได้โมโหสองเท่าสั่งสลายการชุมนุมเลยนี่คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อืมก็
แล้วเราจะ